โอ้ยมันได้ฟันดีไปบ่บอก
สวัสดีครับสุรสินพาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทาง ข้ามโขงเที่ยวลาวหลวงพี่แขกนะครับเอาพี่น้องมาตามมาฟังน้ำกันครับพี่น้องเอ๊ะ
เจริญพรเจริญพร
ครับ โอ้เป็นจังไดมาจังไดเนาะตามหัวกับพ่อบัดนี้
ไป
คือยินข่าวว่า ข้ามโขงเที่ยวลาวนี่
อ๋อ
ม่วนกุ๊บแท้เขาสามตัวสองตัวอยู่เรื่อย
มวนปุ๊บเนี่ย เขาอยู่เขาอยู่คันเร่งวิ่งเดี๋ยวบ่ผ่านจะเสียดอกบ่ขึ้นกับวิ่งเจ็ดกับต่ำเนาะขึ้น
ครับ
ต่ำมีเจ็ดอยู่
อันนี้เป็น หลวงพี่ตัวจริงวะครับนี่หรือตัวปลอม
ก็เอาก็ต้องสังเกตเสียงเอา
อืม
หลวงพี่บ่ได้ บ่ได้สัมภาษณ์หลวงพี่โดนงวดแล้วดิเป็นจั่งใดจ้าที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
ค่ะ
มันมีเขาอยู่มือวันใดมือเจ็ดศูนย์ซ้ำมันล่ะเจ็ดศูนย์
ค่ะ
ให้เจ็ดศูนย์สี่ บัดเมื่อคืน จังไหนมาอันออกน้ำก้นมาเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สามขึ้นศูนย์เจ็ดสาม
ค่ะ
โอ้ยสุดดอกมันคือจังเตะก้นไผ่แล้วจังดอก
ของหลวงพี่นี่เป็นเลขฝันบ่จ้าหรือคำนวณ
คำนวณคำนวณ
คำนวณล้วนๆบ่
คำนวณอย่างเดียว บ่มีฝัน
งวดวันเอ่อ วันศุกร์นี่เด้หลวงพี่
มื้อนี้
วันศุกร์วันศุกร์
มื้อนี้วันที่ห้า
เอ่อวันศุกร์นี่สิมี ใส่วิ่งห้ากับเจ็ดเด้อคันเด็กวิ่ง จอดรถวิ่งห้ากับเจ็ดรัฐบาลลาว ตำ
ตำลาว
ตำเล่าตำเล่า
ข้ามโขงเที่ยวลาว
ตำเล่า
มีฝันบ่ครับหลวงพี่แต่คำนวณบ่ครับ
บ่บ่ฝันเลย ข้าจะข้าจะคิดว่าสิไปวัดใดนะหรือว่าฝัน
อ๋อครับ
มื้ออื่นวันที่
วันที่หก
เสียอยู่ดอก
อ๋อวันที่หก
วันที่หก
เออ
ข้ามโขงเนาะหลวงพี่
เออแมน
ตัวใดก็จ้า
เอาวิ่งห้ากับเจ็ด
วิ่งห้ากับเจ็ด
หลวงพี่เรียนละวัด
วิ่งห้ากับเจ็ด จับคู่
ห้ากับเจ็ดจับคู่ก็คือห้าเจ็ดนั่นแหละ
ห้าเจ็ด
นมัสการเจ้าค่ะ
อ่าห้าเจ็ดเดี๋ยวว่องวับรถ
ตัวเน้น
เด่นสุด เด่นสุดเลยห้าเจ็ดนี่อืม
ค่ะ
แล้วตัวร่องห้า อ่าสามห้า
สามห้า
สามห้า แล้วก็สองห้า
สองห้า
อืม นั่นมีแต่หา บานนี้เดี๋ยวสามโตมันสามโต
สามตัว
วิ่ง
สามตัวนี่เจ็ดสามห้า
เจ็ด สามห้า
แล้วก็เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
สี่ตัวน้ำบ่
ตามมาเลยจ้า
สี่ตัวนี่เอ่อสองเจ็ดสามห้าใช่ สองเจ็ด สาม ห้าโอเค
เอาตัวเน้นบัดนี้หลวงพี่
ตัวเน้นวงไปที่หาเจ็ดตัวเดียว
ห้าเจ็ดตัวเดียว
โคโล
นักได้ปะครับหาเจ็ด
จัดไปเลยพันคูณพันเลยงวดนี้
โอ้ย
สิเฮ็ดบุญใหญ่อะเด้ บวงสรวงปู่นาค
สามตัวนี้เน้นตัวใดหลวงพี่
ไอ้อะไรนะตัวไหนน้องบานหาเจ็ดเอาว่าคือว่ามีหาเจ็ดละ
เอาห้าเจ็ดใส่ป่ะจ้า
โอ้เจ็ดสามห้าห้าเจ็ดนี่เป็นเลขกลาง
เอาก็นี่เด้
เอาเอาวงสามหานั่นนะ เออเพราะว่ามันเป็นเจ็ดสามห้าไหมก็จะว่าสิ แล้วก็เน้นสามตัวเจ็ดสามห้าไหม เพราะว่าหาเจ็ดเนี่ยวงเป็นเลขกลางก็เลยนะเออ
ใส่เบอร์โทรบ่หลวงพี่
บ่ก็จะได้โทรมาอยู่บ่ ถ้าเขาจะโทรมาอยู่แต่ว่าบางหัน
เอาที่หลวงพี่สะดวกเด้อจ้า
เอาเอาไซน้ำก็ได้ศูนย์เก้าแปด ถ้าใครจะอยากโทรมาหาเน็ตน้ำ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ด
สี่สี่เก้าสี่
สี่สี่
เก้าสี่
เก้า สี่
นั่นละ เอา
ชัดเจน
ชัดเจน พออยากโทรมาเล่นน้ำก็โทรมา
อ่า
วิ่งตัวได้ก่อนครับหลวงพี่
เอาลืมใส่ต่ำ
วิ่งห้ากับเจ็ด น่ะ โอ้ยเขียนสากระมูลจน
จับคู่
สอง
จะคู่ห้าเจ็ด
มีจับคู่
มีสามคู่
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด สามห้าสองห้า ก็จะคือกันอ่ะ แล้วอีเซเตอร์อยู่บ่
สองห้า
สัญลักษณ์
ทำให้พร้อม
ก็สันบ่แล้ว
อย่าหัวอย่า
อืม
ตัวได้แน่ก่อนครับ
อ่า ไอ
เออ เอาเอาไปไป
เออเจ็ดสามห้าแล้วก็เจ็ดสองห้าอืม อืมเด้อ
ตาม
มั่นใจบ่ครับหลวงพี่
มั่นใจแล้วเนาะ งวดนี่ละงวดเดียวที่จังสามตัว
มั่นใจเป็นล้านบ่หลวง
แม่น งวดนี้มั่นใจได้นี่เมื่อวันศุกร์
สี่ตัวก็ให้บ่ครับหลวงพี่
ให้สี่ตัวพร้อม
วันศุกร์นี่ละมันใจสามตัวบ่หลวงพี่
ปาด
แม่นดีบ่ดีมาสี่พุ่นแล้ว สองเจ็ดสามห้า
เคยเขาโอเคบ่ครับหลวงพี่แต่ผาดให้มา
เขา สี่ตัวเคยมีอยู่ที่มันมันมันมีไส้เด้ เออก็สามห้าเดี๋ยวเราจำเลย
ตำลาว
เออ
ส่วนสามตัวในบ้านนี้ครับ
สามตัวดิเจ็ดสามห้าตัวเด่น เจ็ดสามห้า อ่า
เป็นแต่แจ้งเกิดได้อยืนบ่ครับ
เกิดแล้วก็เจ็ดสองห้านั่นแหละ
ฮะ
เจ็ดสองห้าน้ำ เจ็ดสองห้าเออ
หลวงพี่แขก
ล้านเปอร์เซ็นต์นี่มันสิเปลี่ยนไหมเปลี่ยนล้านเปอร์เซ็นต์
พระครู
ตัวใดล้านเปอร์เซ็นต์หลวงพี่
นั่นละเจ็ดสามห้านั่นละ
มาเป็นล้านบ่หลวงพี่
มาเป็นล้าน
ข้ามโขงเที่ยวลาว
แมนอ่าทั้งเดินเนี่ยเอาพี่เซนเตอร์
ตัวเดียวเม็ดเดียว
อ่าเจ็ดสามห้าเม็ดเดียวอ่าแต่ว่าสองตัวให้สามห้าแล้วก็ห้าเจ็ด
เน้นเน้น
เน้นเน้นไปที่ห้าเจ็ด
ที่หลวงพี่
พูดเขาบอกเอา
ชื่อนะยายต้องไปบอกให้เพิ่น
พี่เซนเตอร์เดี๋ยวแห้งหันสายหันขวาเด้
เที่ยวลงอีกเลยค่ะ
อ่าดีแล้วล่ะกันสูงหลายพอดี
มั่นใจร้ายมันได้ก่อนครับหลวงพี่
อ่าล้านเปอร์เซ็นต์
หลวงพี่แขกล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับสุกนี้นะ
ครับ
อ๋อสำหรับ
ข้ามโขงเที่ยวลาวมันบ่หลวงพี่
ตามโค้งทำเดี๋ยวเราตำลาวตำลาว
วันที่หกกุมภาพันธ์เที่ยวลาว
ทุกนี่มันใจเป็นล้าน
เป็นล้าน
บอกพระอาจารย์
บอกเต็มเต็มๆเลย
ชุดใดล่ะหลวงพี่ที่มั่นใจแห้ง
เจ็ดสามห้าและห้าเจ็ดแล้วก็สามห้าสองโต
ข้ามโขงเที่ยวลาวมื้อนี้
อืม
มั่นใจแม่นบ่ครับหลวงพี่
นะพี่เซนเตอร์แมนมั่นใจคักพ่อกันโดนๆให้โชคปั๊บหลดดอก
หลวงพี่แขกเด้อพี่น้อง
พ่อหน้าพ่อตากันโดน
อืมแมน
โดนโดนพ่อกันให้โชคปั๊บแล้วบ่หลวงพี่
ให้ปั๊บเลย
เป็นพี่เส้นเตือนนะบัดนี้เอามาทั้งพี่
นั่นเห็นบ่
ทั้งพี่ทั้งพี่ยาวขึ้นสูงนะ
อ๋อ
ว่ารับรองความปลอดภัยนะ
ตัวมักตัวชอบตัวไหนพระอาจารย์
ครับ
ห้าเจ็ดกับสามห้า
ตัวใดล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าเจ็ดตัวห้าเจ็ดเนี่ยมักคัก
เอาพี่น้องนี่ข้ามโค้งเที่ยวลาวหลวงพี่แขก
แต่ตัวร่องกับสามห้า
ครับจักเปอร์เซ็นต์ก่อนครับหลวงพี่
เอาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ
คิดว่า
ครับ
เต็มมีตัวใดแน่จ้า
จุดเต็มห้าเจ็ด
ครับพี่น้องเป็นแนวทางข้ามโขงเที่ยวลาวหลวงพี่แขกก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกับผ่านเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ